อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของรสชาติหมาเก๊านั่นก็คือดิ่มซำครับ ดิ่มซำเมนูนี้เนี่ยทานอิ่มท้องได้สบายๆเลยครับ ผมจะทำข้าวเหนียวไก่และเห็ดหอมห่อใบบัวครับ เห็ดหอมเนี่ยนะครับที่เราจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งครับ เห็ดหอมแห้งเนี่ย รสชาติต่างจากเห็ดหอมสดนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหอมเวลาที่เอามาทำน้ำซุปหรืออบกับข้าวอะไรเองก็ตาม แล้วจะต้องบอกว่าในเรื่องของคุณค่าอาหารเนี่ยนะครับเขาสารอาหารครบทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะครับ มีใยอาหารมีแร่ธาตุมากมายนะครับ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยดีต่อสุขภาพ บอกเลยครับว่าทุกด้านนะครับ เราใช้ประมาณ หก ดอกนะครับซึ่งจะต้องเอามาแช่น้ำก่อนเนื่องจากว่าเขามาในรูปแบบของแห้งนะครับ น้ำธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ต้องน้ำร้อนก็ได้นะฮะเราไม่ได้เร่งมากเพราะว่าแช่ไม่นานครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยก็นุ่มดีแล้วนะครับ ในระหว่างนี้นะครับเราจะต้องเอาใบบัวที่เราจะใช้เนี่ยครับมาลวกในน้ำร้อนประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้ใบบัวเนี่ยมีความนุ่มขึ้นเวลาที่ไปห่อข้าวแล้วไม่แตกครับใบบัวก็ล้างทำความสะอาดนะครับค่อนข้างจะใหญ่ฮะ ถ้าเราทำเป็นขนาดพอดีคนรับประทานนะครับ ผ่าครึ่งก็ได้นะฮะตัดเลยละกัน เอาไป ลวกในน้ำร้อนครับ ใบที่เราลวกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราต้องมาล้างน้ำเย็นครับ แล้วก็เอามาพักนะฮะ น้ำกำลังเดือดดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนะฮะก็ควรจะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ดีนะครับแล้วเราก็แช่น้ำไว้ประมาณอย่างต่ำก็ สามถึงหก ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปนึ่งครับเราจะนึ่งทั้งหมดสองจังหวะนะครับจังหวะแรกเราจะนึ่งเป็นเวลาห้านาทีครับเพื่ออให้ทำงานได้ง่ายนะครับผมจะใช้ผ้าขาวบางนะครับห่อข้าวไว้ ก็ ใส่ข้าวที่เราแช่ไว้ดีแล้วลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ลงในตัวลังถึงครับใส่ลงไปทั้งห่ออย่างนี้เลยนะฮะ ปิดฝาครับ นำข้าวเหนียวนะครับไปนึ่งนะครับ โดยที่จังหวะแรกที่เรานึ่งเนี่ยนะครับเรานึ่งเพียงห้านาทีเท่านั้นครับอ่าในระหว่างนี้นะครับเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะใส่ไก่ด้วยไก่เราจะหมักอย่างง่ายๆนะครับ ด้วยการใช้แป้งข้าวโพดครับเล็กน้อยครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พักในตู้เย็นครับ เห็ดนะครับตอนนี้ก็นุ่มดีแล้วครับ นอกจากเห็ดหอมนะครับผมก็จะมีกุนเชียงนะครับเราซอยไว้เป็นชิ้นเล็กๆมีหอมหัวใหญ่แล้วก็สับหยาบๆนะครับแล้วก็มีอันนี้ก็เป็นเกากี้นะครับโกจิเบอรี่มากด้วยคุณค่าเช่นเดียวกันครับ ห้านาทีนะฮะข้าวยังไม่สุกดีนะครับแต่เพื่อทำให้ข้าวของเราเนี่ยครับนุ่มอย่างมหัศจรรย์นะครับผมจะเอาออกมาทั้งห่อเลยฮะเสร็จแล้วนะครับจะล้างด้วยน้ำเย็นครับนี่นะครับล้างให้ข้าวเย็นลงนะครับเทใส่ตะแกรงนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำพักไว้อย่างนี้นะครับเรายังติดไฟลังถึงไว้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องให้สุกดีครับกระทะครับผม น้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ไก่ที่เราพักไว้นะครับขั้นตอนนี้ง่ายครับผม ใส่ส่วนประกอบทุกอย่างลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหอมกุนเชียงเก๋ากี้ครับรวมถึงเห็ดหอมด้วยครับ แล้วก็เนื้อไก่ที่เราพักไว้ ใส่ทุกอย่างลงไปรวนนะครับใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าผมหั่นไก่ชิ้นค่อนข้างจะเล็กนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็น่าจะสุกดีแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาออกจากความร้อนนิดนึงปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม พริกไทยขาว น้ำมันหอยครับ เหล้าจีนครับ น้ำมันงาครับ น้ำตาลเล็กน้อยครับเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ข้าวเหนียวที่เราพักไว้ลงไปครับเคล้านะฮะให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ สำหรับเตานะฮะปิดไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องเอาลงไปผัดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำให้สุกนะฮะด้วยการนึ่ง เอาละครับ ตักข้าวนะฮะ แล้วแต่เลยครับเราอยากได้ที่ใหญ่ที่เล็กนะครับ น่าจะได้สักประมาณสี่ที่นะครับ เราพับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเอาตอกรัดหรืออะไรแต่อย่างใดนะฮะแล้วเราก็ใส่ลงไปนึ่งนะครับในลังถึงใช้ไฟแรงนะครับเป็นเวลาอีกสิบห้านาทีเท่านั้นครับก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เอาละครับ ได้เวลาแล้ว ปิดไฟนะครับอืมอืมอืมพอเปิดขึ้นมานะครับก็รู้สึกเลยฮะว่าเหมือนอยู่ในมาเก๊านะครับกำลังทานดิ่มซำกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา ดูด้านในดีกว่าครับว่าจะสวยงามแค่ไหน ว้าวหอมกลิ่นใบบัวมากเลยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของเมนูที่นิยมเสิร์ฟกันในมาเก๊านะครับกับเมนูข้าวเหนียวไก่และเห็ดหอมห่อใบบัวครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานอาหารชาติใดๆก็ตามนะครับถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายมากเลยครับกด subscribe ที่ตรงนี้เลยครับ อืม